ไอ้นั่นมันเลือกพรรคเนี่ยท่านต้องไปเลือกพรรคใช่ไหมเลือกลูกน้องจนที่สุดอ่ะที่ผมบอกอ่ะท่านต้องไปเลือกพรรคก็คือไปเลือกลูกน้องจนที่สุดเบอร์นั้นเบอร์นี้เลือกเบอร์ของปาร์ตี้ลิสต์เลือกเบอร์เขตสสเขตอย่างเงี้ยนั่นน่ะไปเลือกลูกน้องจนที่สุดแต่คราวนี้ท่านจะเลือกตัวเอง ประชาชนจะเลือกตัวเองด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนงไอ้ใบแสดงเจตจำนงก็คือใบ A4 เหมือนเข้าคูหาเลือกตั้งอ่ะท่านก็ได้ใบ A4 มาใบหนึ่งใช่ไหม ได้มา2ใบอ่ะใบหนึ่งจริงๆต้องได้ใบเดียวนะแต่ประเทศไทยมันขี้โกงมันโกงอ่ะนี่แค่เลือกตั้งมันก็โกงละเนี่ยผมจะบอกให้ที่ประชาชนไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเนี่ยอุตส่าห์ไปเลือกตั้งดีใจไปเลือกตั้งแหมหยุดงานเสียเงินก็ยอมเพื่อไปเลือกตั้งเพื่อจะคิดว่าตัวเองจะใช้อำนาจแต่จริงๆท่านไม่ได้ใช้อำนาจ ท่านยังไม่ได้ใช้อำนาจที่ไตเลยท่านไปแค่เป็นเลือกลูกน้องจนที่สุดแต่งานผมเนี่ยจะให้ท่านใช้อำนาจที่ไตเลยท่านจะใช้อำนาจออกคำสั่งเลยเป็นประมุขฝ่ายปกครองออกคำสั่งเลยท่านออกคำสั่งเป็นมติของตำบลมติจังหวัดมติประเทศมตินโยบายต่างประเทศนี่ท่านออกคำสั่งอยู่เนี่ย แล้วท่านแล้วประเด็นอะไรแล้วแต่ของตำบลประเด็นอะไรแต่ของจังหวัดประเด็นอะไรแล้วแต่ของประเทศประเด็นอะไรก็แต่นโยบายต่างประเทศท่านน่ะเป็นคนออกมตินี้เลยมตินี่เลยกับประเด็นนั้นประเด็นของตำบลประเด็นของจังหวัดประเด็นของประเทศประเด็นนโยบายต่างประเทศเนี่ยคนไทยเป็นคนเนี่ยอย่างเช่นเกาะกูดอย่างเงี้ย ท่านเป็นคนออกเลยไม่ต้องไป รอ MOU อะไรไม่ต้องบ้าบอเพราะที่นี่ไม่มีประเทศไทย ไม่มีประเทศไทยปัจจุบันเพราะนั้นสนธิสัญญาอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องไปคุยกันใหม่ ต้องเซตกันใหม่มันไม่มีประเทศไทยปัจจุบันนะคนไทยทิ้งประเทศไทยปัจจุบันนะไม่มี เราสร้างประเทศใหม่แล้วต้องรวมลาวกับเขมรพม่าอีกที่ผมพูดไปอย่างนี้ท่านก็บอกเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วไอ้เนี่ยโอ้โห ฟังไม่ได้เชื่อถือไม่ได้มันจะรวมลาวกับเขมรพม่าได้ยังไง ท่านต้องไปดูคลิปแล้วผมอธิบายพออธิบายปุ๊บแล้วท่านจะแปรพักเลยท่านจะแปรพักเลยนะท่านจะมาอยู่ข้างผมอะผมพูดง่ายๆอย่างเงี้ยผมพูดตรงๆอย่างนี้เลย แต่ตอนพูดปุ๊บเนี่ยท่านจะซัดเลยท่านจะถล่มเลยเพราะมันขัดหูขัดใจขัดความรู้สึกขัดกับโลกปัจจุบันมันไม่เป็นไปไม่ได้ นั่นน่ะท่านบอกเป็นอะไรเป็นไปไม่ได้แล้วมันเป็นไปไปแล้วเป็นไง นั่นผมบอกท่านจะแปรพักมาเองมันอยู่ข้างผมอะ ท่านไปดูคลิปครับต้องดูคลิปนะไอการพูดเนี่ยผมรู้พูดไปแล้วมันท่านไม่เชื่อถือหรอกแต่พอเมื่อเข้ารายละเอียดนั่นนะท่านจะเห็นแล้วท่านจะ เลยนะ เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้ไว้ท่านเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจยัง เพราะฉะนั้นท่านให้เวลาท่านได้เรียนรู้คลิปของผมจึงเพราะนั้นทุกคนจึงทำการเมืองโลกด้วยการนั่งอยู่ในบ้านนั่งดูคลิปผมอะดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตย และงานผมเป็นงานอัปเดตคนไทยทุกคนให้เป็นโสดาบันธิปไตยที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศเอง เมื่อท่านเกิดปัญญาแล้วท่านก็โอ้โหอยากจะปกครองแล้วอยากจะออกมติตำบลแล้วอยากจะจัดการจังหวัดอยากจะจัดการประเทศอยากจัดการนโยบายต่างประเทศเหลือเกินคันไม้คันมือนั่นแหละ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 ท่านมีอย่างช่องทางมีอย่าง มีกลไกมีเครื่องมือยังไม่มีท่านไม่มีอะไรเลยท่านได้แต่อยากนะแต่ไม่มีอ่ะแต่ผมนี่มีเตรียมให้นะ แต่ท่านต้องทำอ่ะต้องประกาศเริ่มต้นแรกเลยท่านประกาศส่งใบแสดงเจตจำนงก่อนก็เหมือนกับบัตรเข้าหาคูหาเลือกตั้งอ่ะท่านก็ต้องไปส่งใบกระดาษ A4 ใช่ไหมเหมือนกันของผมท่านก็ต้องส่งใบ A4 เหมือนกัน มันไม่ต่างกันเลยอ่ะเข้าใจไหม เพียงแต่ว่าท่านงงอ่ะไม่เคยเจอท่านได้แต่เข้าคูหาเลือกตั้งแล้วก็ เลือก2ใบ ครับจริงๆมันโกงไงผมจะบอกว่าเนี่ยแค่เริ่มมันแค่2ใบมันโกงท่านแล้วนะ แค่เริ่มเลือกตั้งมาท่านก็โดนโกงแล้ว <laughs> ตั้งแต่วินาทีแรกท่านโดนมันโกงแต่วินาทีแรกเลยต้องมี2ใบอ่ะ มันโกงไปตั้ง 50% อ่ะ2ใบมันโกงอำนาจที่แต่ท่านไป 50% อ่ะ 50% เอาไปให้ใคร เอาไปให้ไอ้คนที่มีเงินอ่ะอยู่ๆก็มาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อ่ะ พอเป็นปาร์ตี้ลิสต์ปุ๊บอยู่ๆก็ไปเป็นรัฐมนตรีเลยคุมกระทรวง ก็โอ้โหสบายเลยอย่างนี้ก็คนรวยก็มาได้ดีครับถูกไหมคนรวยก็มาได้เข้าได้ นะผมมีเงินให้พรรคนี้พรรคก็จัดผมเป็นปาร์ตี้ลิสต์ผมแล้วท่านก็ไปเลือกไงท่านก็ไปเลือกเบอร์ปาร์ตี้ลิสต์พอเลือกปุ๊บผมเข้าไปปุ๊บผมก็ได้อยู่กระทรวง แล้วผมก็เป็นคนรวยอยู่แล้วไงผมก็มาเข้าการเมืองอยู่กระทรวงนี่ผมก็เอื้ออำนวยให้กับคนรวยด้วยกันเนี่ยคนจนผมก็ให้จนต่อไปประชาชนก็อดอยากปากแห้งอย่างเงี้ย ยิงเข้าใจยังประชาชน เข้าใจยังมันเป็นทาสอยู่ จะออกจากทาสนี้ยังไงท่านจะออกก็ต้องมาใช้มาตรฐานใหม่ที่ผมแบบนี้ครับเพราะท่านเลือกตัวเอง เนี่ยที่ผมให้ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะเป็นการยืนยันมาเลือกตัวเอง ใบแสดงเจตจำนงจะเป็นการจุดยืนประชาชน3จุดยืนหนึ่งข้าพเจ้าอยู่บ้านเลขที่นี้นะประกาศใช้นโยบายของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจโดยเอา4ที่หลักประกาศต่อเวทีโลกนี่คือจุดยืนที่1ประชาชนประกาศเลย standpoint ของประชาชนคือประกาศจุดยืนว่าประชาชนเป็นเจ้าของรัฐธิไตยจะทำการเมืองโลก แล้วบ้านของข้าพเจ้าเป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจทำการเมืองโลกอยู่เนี่ยจึงติดธงลัทธิที่หน้าบ้านเนี่ยเป็นต้องออกไปชุมนุมประท้วงต่อว่าใครปิดถนนไม่เห็นเลยไม่ต้องด่าว่าไล่ว่าใครติดถนนไม่ต้องมาทำตามที่พวกนั้นที่เคยทำ ท่านทำที่บ้านเนี่ยแค่นั้นเองแล้วก็ส่งไปแสดงเจตจำนงส่งไปที่ไหนส่งไปที่วัดนะที่นี่จะมีเกี่ยวสถานที่เกี่ยวข้องอยู่แค่3ที่นั่นเอง1บ้าน2วัด3โรงเรียน4แถมอีกไอ้อันนึงเป็นห้องประชุมที่ไหนก็ได้คือไม่ออกไปเลอะเทอะเละเทะข้างนอกอ่ะ นั่นแหละงานของผมเป็นงานแบบนี้ไม่ต้องมาชุมนุมประท้วงต่อต้านต่อว่าใครแล้วท่านนั่งดูคลิปก่อนเริ่มแรกท่านดูคลิปวิดีโอของผมก่อนดูให้เข้าใจจนท่านปัญญาท่านเกิดเป็นโสดาบันทิไตย ท่านฟังไปเรื่อยท่านจะเกิดปัญญาไปเรื่อยท่านจะรู้ทะลุรู้แจ้งไปหมดท่านจะกลายเป็นผู้รู้เหมือนที่ผมรู้อ่ะผมรู้แล้วไม่อยากเป็นคนเดียว ผมเป็นผู้รู้เนี่ยผมมาประกาศเพราะผมไม่อยากเป็นคนเดียวเป็นผู้รู้รู้แล้วก็เลยต้องการให้ประชาชนรู้ด้วยแล้วมันได้รู้ได้ไม่ยาก รู้ได้ไม่ยากท่านก็เป็นได้เป็นโสดาบันทิไตยได้เหมือนที่ผมเป็นอ่ะ นี่คือการยกระดับเกรดประชาชนเพียงแต่ท่านนั่งดู ต้องปรับตัวต้องอัปเดตซึ่งปกติท่านต้องอัปเดตอยู่แล้วต้องปรับตัวเข้ากับโลกอยู่แล้วเข้ากับยุคสมัยใช่ไหมเข้ากับไฮเทคใช่ไหมท่านปรับตัวอยู่แล้วใช้สมองใช้เวลาใช้คิดใช้ปัญญาโอ้ท่านปรับตัวอยู่แล้วใช้เงินซื้อของเขา ท่านทำดูอยู่แล้วนะแต่ว่าทำแบบนั้นท่านเป็นทาสแต่ถ้าท่านตามที่ผมออกแบบเนี่ยท่านจะเป็นประมุขระหว่างเป็นทาสเป็นประมุขท่านเอาไหนอ่ะ ท่านเป็นประมุขฝ่ายปกครองนะครับแล้วเป็นถึง52ล้านคนประมุขฝ่ายปกครองเป็นประมุขนี่คือตำแหน่งเดียวกับพระมหากษัตริย์ร.10อ่ะร.10ก็เป็นประมุขตำแหน่งเดียวกันฐานะเดียวกันนะครับแต่ว่าทำงานคนละด้านร.10เป็นประมุข ของรัฐเป็นประมุขของรัฐศักดิ์ศรีเหนือกว่าอยู่ในระดับเดียวกันแต่ว่าอยู่สูงกว่าเข้าใจไหมอยู่ระดับเดียวกันแต่อยู่ในฐานะที่สูงกว่าเป็นประมุขของรัฐมีได้พระองค์เดียว มีได้พระองค์เดียว นะส่วนท่านเป็นประมุขเหมือนกันแต่เป็นประมุขฝ่ายปกครองทำหน้าที่ดูแลบริหารประเทศดูแลตั้งแต่ตำบลจังหวัดประเทศนโยบายต่างประเทศนั่นท่านก็คือประมุข เป็นเหมือนกับประมุขของประเทศนั่นเองแต่ทำด้านการบริหารประเทศ ส่วนร.10เป็นประมุขของรัฐท่านก็ทำอีกด้านหนึ่ง แต่เป็นด้านที่สง่างามสวยงามกว่านะเป็นแบบนั้นนะพระมหากษัตริย์ทรงมีทศพิธราชธรรมประชาชนก็มีทศภารกิจประชาธรรม ประชาชนก็มี10ภารกิจที่ต้องทำเพราะที่นี่จะมี10ทีม10ทีมนะฮะเพื่อทำการรื้อล้างประเทศไทยปัจจุบันและสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจไอ้10ทีมเนี่ยใครอยากร่วมก็สมัครเข้ามาดิครับที่นี่เปิดโอเพ่นอยู่แล้วท่านเข้ามาท่านนี้จับได้ไล่ทันพรรคการเมืองนะเพจดังๆทั้งหลายฟรีแลนเซอร์ทั้งหลายที่จับได้ไล่ทันน่ะที่เป็นข่าวท่านมีเพจของท่านเนี่ยนั่นแหละท่านมาที่นี่มาสมัครที่นี่เลยมาที่นี่ท่านได้อำนาจสามดุลแต่ถ้าท่านไม่มาท่านได้แค่เป็นคนเก่งจับได้ไล่ทันทำเพจให้ประชาชนได้ดูได้เห็นว่าท่านเป็นคนเก่งนะจับได้ไล่ทันเป็นคนหัวก้าวหน้ารู้ทันนะเปิดเผยเหมือนกันเหมือนที่ผมอะเปิดเผยพวกนี้ร่อนจ้อนพวกเนี้ยแต่มันแค่เปิดเผยและประชาชนรับสารของท่านข้อมูลท่านก็ทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นทาสกันทั้งคู่เพราะนั้นขอเชิญท่านที่เป็นฟรีแลนเซอร์ทั้งหลายตื่นได้แล้ว หรือแกนนำทั้งหลายหรือพวกปลุกระดมทั้งหลายเนี่ยขอให้แปรพักตร์หมด มาที่นี่มาร่วมที่นี่มาเป็นอนาคามีให้แปรพักตร์มาเป็นอนาคามีธิปไตย นะเป็นสูงกว่าโสดาบันธิปไตยเป็นอนาคามีเลย เป็นอนาคามีท่านจะได้อำนาจสามดุลเลยนะครับท่านใช้อำนาจสามดุลเลยนะมันจึงไปรื้อล้างประเทศไทยได้เปลี่ยนแปลงได้เพราะเป็นการใช้กฎหมายสูงสุด นะเพราะท่านเมื่อเป็น10ทีมเนี่ย10ทีมจะใช้อำนาจสามดุลเมื่อใช้อำนาจสามดุลก็จะกลายเป็นคณะรัฐาธิปัตย์นั่นเองเพราะมี10ทีมเรียกเป็นคณะ มันมีตั้ง10ทีมเป็นคณะและใช้อำนาจสามดุลก็คือใช้อำนาจรัฐาธิปัตย์นั่นเองจึงเป็นคณะรัฐาธิปัตย์10ทีมและ10ทีมเนี่ยเรียกว่าขบวนกู้ชาติพระจักรสองเพราะจะต้องทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วสร้างราชธานีใหม่ก็คือสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจ ทำเหมือนพระเจ้าตากนั่นเองเลียนแบบพระเจ้าตากที่นี่จะมีขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เกิดขึ้นในยุค AI เพื่อทิ้งประเทศไทยปัจจุบันและไปสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI เหมือนกับพระเจ้าตากสร้างประเทศไทยใหม่ ใหญ่กว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยเข้าใจยังเราจึงมีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้เพราะพระเจ้าตากเลยดังนั้นขอเชิญท่านผู้ศรัทธาพระเจ้าตากทุกๆจังหวัด รวมตัวกันจัดตั้งนะทุกจังหวัดรวมตัวกันจัดตั้งนะครับ นะ ขอเชิญครับนะรวมตัวกันเพื่อจะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงอ่ะเพราะว่าแต่ละตำบลเนี่ยเขาจะรวบรวมมาเราจากบ้านแต่ละหลัง นะจากบ้านแต่ละหลังส่งไปยังวัดวัดส่งไปยังตำบลตำบลส่งไปยังจังหวัดเพราะนั้นขอเชิญท่านที่เป็นผู้ศรัทธาพระเจ้าตากก็ทำหน้าที่รวบรวมไพร่พลนะเหมือนพระเจ้าตากนั่นเองพระเจ้าตากก็ต้องรวบรวมไพร่พลใช่ไหมแต่ท่านรวบรวมที่จังหวัดท่านแต่จะมีอยู่ทีมหนึ่งคือทีมของผมเนี่ยแหละผมเนี่ยต้องไปที่ตัว จังหวัดจันทบุรีที่เดิมที่พระเจ้าตากหนึ่งทำไว้นั่นแหละก็คืออู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีผมต้องไปตั้งหลักที่นั่นนะเพื่อรับจากทั้งประเทศเลยรับจากทั้งประเทศจากทุกจังหวัดทุกจังหวัดต้องส่งมาที่นี่เพราะนั้นท่านที่ศรัทธาพระเจ้าตากเนี่ย ก็ไปจัดตั้งหน่วยงานของท่านนะเป็นขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองของจังหวัดนี้นะท่านก็ ตั้งขึ้นมารวบรวมกันขึ้นมา ก็แต่งตัว แบบสมัยพระเจ้าตากเลยขี่ม้าก็ว่าไปนะเป็นชุดต่างเป็นทางการถ่ายรูปบันทึกเอาไว้ว่านี่ทีมนี้คนนี้คนนี้แจ้งมาที่ อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรี ที่ทีมงานผมจะไปจัดตั้งกันอยู่เนี่ยครับนะเพราะนั้นก็ ในฐานะผมเป็นชาวบ้านไม่มีทุนรอนอะไรก็ต้อง จะจัดขบวนหนีออกจากกรุงแล้วไปตั้งหลักที่จันทบุรีอย่างเงี้ยมีใครจะร่วมบ้างก็ขอเชิญนะผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งอธิบายว่าจะร่วมกันอย่างไรนะขอเชิญไปดูคลิปนั้นแล้วกันเพื่อจะร่วมกันอย่างไรนะเอาละคลิปนี้ก็1 ชั่วโมงแล้ว ก็จะจบลงตรงนี้ด้วยขอเชิญ สนับสนุนขบวนกู้ชาติประตัก2นะใครอยากร่วมก็มาร่วมเพื่อจะหนีออกจากกรุงไปตั้งหลักที่จันทบุรีนะเส้นทางเดินนี้รับบริจาค นะเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ขออนุญาตใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากครับขออนุญาตพระเจ้าตากใช้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากเพื่อกู้ชาติอีกครั้งในยุค AI สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI ครับเพราะประเทศมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจดังนั้นทำกันอีกครั้งหนึ่ง หมายว่า วงล้อประวัติศาสตร์กลับมาซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งเพราะพระเจ้าตากทำเสร็จแล้วมอบให้กับรัชกาลที่1เหมือนกันที่นี่กู้ประเทศไทยเสร็จแล้วก็มอบให้รัชกาลที่10นั่นเอง แต่เป็นเลขหนึ่งที่เติมศูนย์เข้าใจไหมฮะมันครบรอบไงครบรอบทบรอบ10ก็มาอีกครั้งประวัติศาสตร์ซ้ำอีกทีกู้ชาติอีกทีพระเจ้าตากกู้ชาติเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นกระบวนกู้ชาติประตัก2ทำให้กับรัชกาลที่10เพื่อเป็นกิจดาพิหารในรัชกาลที่10จะได้เกิดเป็นยุคศรีวิไลตามลิขิตของประเทศไงเข้าใจไหมประเทศมีลิขิตต้องเป็นยุคศรีวิไล เพราะนั้นที่นี่จึง ทิ้งประเทศไทยปัจจุบันแล้วก็สร้างประเทศไทยใหม่ ให้เป็นกิจดาพินิหารให้กับยุคร.10ยุคร.10ก็คือเหมือนร.1สมัยนั้นก็จะสานต่อ รับช่วงต่อจากกระบวนกู้ชาติประตักสองนั่นเองนะก็เนี่ยวงประวัติศาสตร์มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอเชิญนะท่านที่ศรัทธาพระเจ้าตากขอร่วมกันนะครับ นะร่วมกันนะ จัดตั้ง กลุ่มศรัทธาพระเจ้าตากเนี่ยนะรวบรวมไพร่พลแต่ละจังหวัดนะซึ่งแต่ละตำบลจะส่งไปให้แล้วท่านก็รวบรวมมาแล้วก็ ไปที่ขบวนกู้ชาติประตักสองที่จันทบุรีพบปะเจอกันลงทะเบียนกันอะไรเงี้ยนะเป็นอย่างนี้นะ เอาละคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพราะตอนนี้1ชั่วโมงละก็พอดี1ชั่วโมงผมแอดธรรมันแต่นักรัฐศาสตร์ ยินดีต้อนรับทุกท่าน อย่าลืมดูคลิปต่อไปครับท่านจะต้องอัปเดตยก ที่จบไปนั้นเป็นการพูด รวดเดียวเลยนะชั่วโมงนึงนะฮะ ถ้าท่านไม่มีข้อมูล ที่จะเตรียมสร้างประเทศไทยใหม่ที่มัน ต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน ทั้งชุดเลยเนี่ยมันก็คงจะพูดอย่างผมไม่ได้ นะวันนี้พูด ปลอพูดปลือเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่ามาอวดเก่งนะไม่ใช่นะครับ คืองานผมนี่ทำมาตั้งโอ้ยตั้ง10-20 ปีแล้วนะครับ เพราะนั้นข้อมูลมันเยอะมันเต็มไปหมดแล้ว แล้วมันถึงจังหวะเวลา ที่ควรจะเรียกว่าถูกกาลเทศะที่มาเปิดเผย มาประกาศตัวเลยผมประกาศตัวเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะฮะเพื่อนำประเทศไทยออกจากลมการเมืองที่ติดมา 92 ปี ซึ่งไม่มีหน่วยงานองค์กรสถาบันใดพาออกได้เลย สถาบันที่ท่านจะพึ่งพาอาศัยนะก็มีไอ้ รัฐบาลใช่ไหม ที่นี่รัฐบาลไม่ใช่คำตอบรัฐบาลไม่ทำกองทัพไทยสูงกว่ารัฐบาลก็เป็นกองทัพไทยกองทัพไทยก็ไม่มีหน้าที่ แล้วก็ไม่มีอำนาจด้วยนะเขามีแต่อาวุธ แล้วอีกสูงกว่ากองทัพไทยก็จะเป็น สถาบันพระกษัตริย์ซึ่งก็ไม่ใช่หน้าที่ของสถาบันกษัตริย์จะมาแก้ปัญหาประเทศ นะ ส่วนผู้ที่ต้องทำนะคือเจ้าของน้ำแต่คือประชาชนนั่นเองดังนั้นประชาชนต้อง action ต้องสั่งกำหนดเมื่อสั่งกำหนดแล้วทั้งกองทัพไทยทั้งสถาบันกษัตริย์จะมาสนับสนุนเอง ปัญหาอยู่แค่นี้มุมที่เรามองไม่เห็นแล้วไม่เข้าใจกัน ผมมาบอกหลักที่ถูกให้เพราะนั้นจงทำหลักที่ถูกกันได้แล้วบัดนี้เป็นต้นไปขอเชิญครับผมแอดธรรมาธิปไตยนักอนุศาสตร์ยินดีต้อนรับท่าน อย่าลืมดูคลิปต่อไปครับเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยนั่นคือการอัปเดตของท่านทุกคนต้องอัปเดตครับสวัสดีครับ